สวัสดีค่ะเด็กๆ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ วันนี้เราจะเรียนหน่วยวันพ่อแห่งชาติกันนะคะ วันพ่อแห่งชาติตรงกับวันที่ ห้า ธันวาคมของทุกปี เป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช พระบรมนาถบพิตรในหลวงรัชกาลที่ เก้า พระองค์เป็นพระราชบิดาของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่สิบ ซึ่งเป็นพระมหากษัตริย์องค์ปัจจุบันนะคะ ปัจจุบันก็คือรัชกาลที่สิบนะคะ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช ในขณะที่ยังทรงพระชนชีพ พระองค์ได้ทำนุบำรุงและส่งเสริมการพัฒนาให้เกิดขึ้นในประเทศไทยอย่างมากมายเลยนะคะ พระองค์ทรงใกล้ชิดกับประชาชนมาก และดำเนินพระราชกรณียกิจอยู่ไม่ขาด ซึ่งปวงชนชาวไทยทุกคนต่างได้รับรู้ในพระบารมีน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ และยกย่องให้พระองค์เป็นพ่อแห่งแผ่นดิน ด้วยเหตุนี้วันที่ ห้า ธันวาคม นอกจากจะเป็นวันพระราชสมภพของในหลวงรัชกาลที่ เก้า แล้ว ยังถือเป็นวันพ่อแห่งชาติ และเป็นวันชาติของประชาชนชาวไทยด้วยนะคะ สัญลักษณ์ประจำวันพ่อนั้นคือ ดอกพุทธรักษา สีเหลืองมีความหมายเป็นคำอวยพรในศาสนาพุทธ คือพระคุ้มครองนะคะ ประเทศไทยเป็นเมืองพุทธนะคะ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า พระอองค์การอาหารและการเกษตรแห่งสหประชาชาติ ได้กำหนดให้วันที่ ห้า ธันวาคม เป็นวันดินโลก เพื่อยกย่องในหลวงรัชกาลที่ เก้า ผู้ให้ความสำคัญกับดินน้ำและการเกษตร ในวันพ่อแห่งชาติ หน่วยงานต่างๆจะประดับตกแต่งพื้นที่ให้สวยงาม สมพระเกียรติและจัดให้มีพิธีรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่ เก้า วันพ่อแห่งชาตินั้นเป็นวันหยุดราชการนะคะ ที่เราหยุดกันไปเมื่อวันจันทร์นะคะ จึงเป็นโอกาสดีที่ให้เด็กๆได้อยู่กับคุณพ่อนะคะ ได้ช่วยงานต่างๆนะคะ ได้รำลึกถึงพระคุณของคุณคุณพ่อนะคะ เด็กๆได้ช่วยอะไรคุณพ่อบ้างคะ
ให้เด็กๆบอกพยัญชนะที่ออกเสียงเหมือนกัน พยัญชนะ พยัญชนะ พยัญชนะหมายถึงตัวอักษรทั้ง สี่สิบสี่ ตัวนะคะ ตั้งแต่กอไก่ถึงฮอนกฮูกให้เด็กๆบอกคุณครูว่ามันมีพยัญชนะตัวใดที่ออกเสียงเหมือนกันคะ อ่าบอกคุณครูค่ะ
ขอไข่กับขอขวด
ขอไข่กับขอขวดดีน่าเก่งมากค่ะ ขอไข่กับขอขวดออกเสียงเป็น ขอนะคะ ต่อไปค่ะ
คอควายค่ะ
อ่าคอควาย
ข้อความ
คนกับคอคนค่ะ
อ่า ตัวคอควาย คอคน แล้วก็
คอระฆัง
คอระฆังอ่า
คอระฆัง
อัสมีนาเก่งมาก
อัง
ต่อไปค่ะ ตัวอะไรอีกคะ คอควาย คอคน คอระฆัง ออกเสียงเป็น ทอ นะคะ ต่อไปค่ะ
คอ
ทอ ทออะไรคะ
ทอ
เฉลยค่ะ
ทอธง
อืม
กับ
ทอทหา
ทอธงกับ
ร
ทอทหาร แล้วก็
ทอ
อืม
ทอทอ ทอ ทอธง ทอทหาร แล้วก็ ทออะไร
อืม
ทอผู้เฒ่า เมื่อกี้ เมื่อกี้ใครบอกทออะไรนะ เมื่อกี้ครูได้ยิน ทออะไรคะ ทอมนโท เก่งมากค่ะ รอบพดีฟมีทอมนโทด้วยนะคะ
ทำไมไม่พูดเสียงดังอ่ะ
อ่าออกเสียงทอด้วยนะคะ
เออหนูหนู
หนูบอก
ต่อไป ตัวอะไรอีก อะไรอีก ทอ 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 ขอ ขอ คอ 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 อะไรอีกคะลูก
ทอทง
ทอธง ไปแล้ว อะไรอีกที่ออกเสียงเหมือนกัน
นอน
ตัวนอใช่ไหมคะ เก่งมากค่ะ ฮัสบี นอกับอะไรคะ
นกบ
นอหนูกับ
กก
บอ
นอ นอ ออกเสียงนอ อะไรออกเสียงนอคะ
บอ
นอหนูกับอะไรคะ
นอเน
อ่า นอเนน เก่งมาก ออกเสียงตัวนอ
ว่าเราออกมาเนเนเน
ทบทวนไงขนาดทบทวนเนี่ยอัสลานยังจำไม่ได้
ไม่ มัน มันของ
อัสลานบอกครูตัวอักษรอะไรที่ออกเสียงเหมือนกันอีกแล้วแข่งกับเพื่อนอ่ะคนอื่นช่วยอัสลานค่ะ ตัวอะไรอีกออกเสียงเหมือนกันคะ เมื่อเช้า
ต่อเต่า
บอกไปแล้วอ่าตัวตอใช่ไหมคะ ตอเต่ากับ
เออ
ตอประตัก
อ่าเก่งมากค่ะ
เออ
ตอเต่ากับตอปะตักอัสมีนาเยี่ยมเลยต่อไปค่ะ ตัวอะไรอีกคะ
ทอถุง ทอถุง
ทอถุงกับตัวอะไรคะออกเสียงเหมือนตัวอะไรคะ
พอฐาน
ทอถุงกับ
พอ
ทอฐานเก่งมากค่ะฮัสบี
คำถา ม
ทอถุงกับทอฐานออกเสียงเป็นทอ โอ้ยเยี่ยมมากเลยต่อไปค่ะ
สอเสือ
หอฝา
ตัวสอใช่ไหมคะ
สอสารา
สอ เสือ
สอฤาษี
หี
สอฤาษ
สอีสาราสอสารา
สอศาลา
เอ
เออเก่งมากค่ะออกเสียงเป็น
สอ
สอนะคะต่อไปมีอีกไหมคะ
อ
อีกค่ะ
อะไรมีอีกตัวอะไรคะลูก
รอเรือค่ะรอเรือ
ระวังอย่าโดน
รอเรือค่ะ รอเรือ รอครับ รอเรือค่ะรอเรือค่ะ
อ่าตัวรอเรือกับ
เรือ
รอเรือกับอะไร รอกับลอใช่ไหมคะแต่ว่าตัวรอกับตัวลอไม่เหมือนกันนะลูกรอเรือจะกระดกลิ้นถ้ารอลิงถ้าครูบอกว่ารอคือตัวอะไร
รอลิง
ลอลิงถ้าครูบอกว่ารอ
รอเรือ
รอเรือนะคะตัวอักษรต่อไปค่ะ
รอเรือ รอ บอกว่าเป็นรอเรือชิง
ต่อไปค่ะอะไรออกเสียงเหมือนกันคะ
ชอชิง
ชอชิงกับอะไรคะ
ชอ
ชอกับชอเหมือนกันไหมลูก
ชอจาน
ชอกับชอออกเสียงเหมือนกันไหมคะ
จอจาน
จอจานเหมือน
ไม่เหมือนจอก็ไม่เหมือนจอชอชอเหมือนไหม ไม่เหมือนกันเลย มันต้องเหมือนกันเด่นนอนออย่างเงี้ยนอเห็นป่ะออกเสียงเหมือนกัน
กับตัวไก่
อะไรที่ออกเสียงเหมือนกัน
กอไก่
ตัวอะไรคะ
กอไก่ พอพาน
อ่าพอพานกับ
อ่า
ฟอฟัน
อัน
ฟอฟัน
พอกับฟอเหมือนเหรอ
ไม่เหมือน ไม่เหมือน
ต้องเป็นพอกับอะไร
ฟอฟา
พอกับพอดิอะไรอีกพอหนึ่ง
พอพาน
พ่อสำเภา
อ่าเก่งมากค่ะ มายามีนพอกับพอนะคะพอพานกับพอสำเภามีอีกมีอีกตัวอะไรอีกคะ หมดยัง
หมดแล้ว
มาแล้ว
บับ แล้วเหรอ
เนี่ยตัวนี้ล่ะ ตัวอะไรเนี่ย
เด็กเด็ก
เด็กดอเด็ก
อ่าตัวดอเด็กกับอะไร
ดอเต่า
ดอค่ะตัวดอ
ดอ
ดออะไรอีกคะดอเด็กแล้วอ่าดอชฎาดอเด็กกับดอชฎาออกเสียงดอเหมือนกันนะคะ
ดอเด็ก
ดอกับดอ
อืมดอกับดอนะคะ
มีตอเต่าไหม
เมื่อกี้เด็กๆอ่าน อักษรที่ออกเสียงเหมือนกันแล้วใช่ไหมคะเสร็จแล้วเด็กๆหยิบหนังสือเล่มนี้ค่ะ เนี่ยแล้วก็เปิดไป หน้า ยี่สิบสอง ให้เด็กๆไปเติมสระอุนะคะ แล้วก็อ่านสระอุมีตัวสะกด นะคะแล้วก็ โยงเส้นอันนี้เพื่อนทำแล้วนะคะเด็กๆทำ แบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ การบ้านมีสามหน้านะคะอันนี้เขียนนี้อ่านแล้วก็เขียนนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้ไว้แค่นี้นะคะเด็กๆอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ